นี่เป็นภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดขณะเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งนิสสันเซฟีโร่สีบรอนซ์ทะเบียนวแหวนออ่าง 9013 กรุงเทพพุ่งชนรถจักรยานยนต์และร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าบริเวณปากซอยโชคสมาน 5 ซอย 10 ถนนโชคสมานเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับซึ่งทีมงานตะพ่อได้รายงานเหตุการณ์ไปแล้วนะครับทำให้รถกระบะเสียหาย1คันรถจักรยานยนต์3ล้อพ่วงข้าง2คันและรถจักรยานยนต์6คันถูกกวาดไปกองรวมกันอยู่ริมถนนนะครับสำหรับรถเก๋งคันนี้นะครับมีหญิงอายุ 70 ปีเป็นคนขับและยังเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลาด้วยนะครับและรับที่จะชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดล่าสุดทีมงานตะพ่อและใต้สงขลาครับเราได้ลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศบริเวณจุดเกิดเหตุพบว่าได้มีการเคลียร์พื้นที่รถจักรยานยนต์ที่ถูกชนเสียหายไปแล้วรวมทั้งบ้านเรือนร้านค้าที่ถูกชนครับก็อยู่ระหว่างการเก็บกวาดและซ่อมแซมนะครับเดี๋ยวรับฟังเสียงของเจ้าของร้านและเจ้าของบ้านในที่เกิดเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังกันอีกครั้งนะครับรวมทั้งเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดครับ
มันเป็นยังไงอะครับ
เรียกไม่ทันต้องเรียกร้องก่อน
อ๋อแล้วตอนที่เขาชนนั้น
<laughs> อ่า
น้าบ่าวอยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้าน
อ๋อเขาชนมาแล้วถึงได้รู้ใช่ไหม
อ่า ใช่
ความเสียหายของร้านเรามีกี่บาทนะครับ
ก็ เสียหมื่นได้มั้ง
แล้วทางคู่กรณีเขาเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
เขาก็ไม่เป็นไรก็ชดใช้ให้
เขาช็อกไหมหรือว่ายังไงเขาตกใจไหม
เขาก็ตกใจ
ครับ
ตาสั่นอยู่เหมือนกัน
แต่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บบ้างไหมครับ
<laughs> ไม่มีครับ
รถตอนชนเมื่อเช้าประมาณกี่คันอ่ะ
8-9 คันได้มั้ง
น่าจะได้รถเครื่อง
รถเครื่องรถกระบะ
5-6 คัน
ของน้าบ่าวอยู่ในบ้านนะ
อยู่ในบ้าน
ครับที่ว่าเกิดเหตุรถชนอะน้าบ่าวอยู่ตรงไหนอะครับ
นั่งอยู่หน้าบ้านตรงนี้ครับ
พอเห็นเหตุการณ์ไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็หันมาก็รถขึ้นมาผ่านหน้าร้านไปเลย
ครับ
แล้วก็เหมารถเครื่องไปทั้งหมด3
เขา
คันไปกองอยู่ตรงนู้นนะ
อ๋อปกติรถเครื่องจอดอยู่หน้าบ้านตรงนี้ครับ
ครับปกติจอดอยู่แบบนี้จอดหน้าบ้านทุกวัน
ของน้าบ่าวเอามีอะไรเสียหายบ้างอะครับ
มีรถ3 คัน
ครับ
แล้วก็เนี่ยพวกราวตากผ้าอะไรพวกเนี้ยไม่เยอะเนี่ยซ่อมเพิ่งเสร็จ
อ๋อมูลค่าความเสียหายจะประมาณเท่าไหร่
ก็นายช่างก็ยังไม่แจ้งมาครับเพราะให้นายช่างเขามาตีราคาไปให้
อ๋อยังไม่ อ๋อครับแล้วก็ เจ้าของรถเมื่อเช้าอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็มีอาการตกใจ
ครับ
ผู้หญิงอ่ะ
ครับ แล้วเขา ชดใช้ค่าเสียหายยังไงไหม
เขาบอกว่าชดใช้ทุกกรณีเขาบอกให้นายช่างมาตีราคาแล้วก็อะไรค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วแกก็ มาจ่ายตังค์ให้นายช่างเขา
อ่า
ครับ
แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรเราแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้หมดแล้วเนี่ย
ลงแล้วครับมีร้อยเวรมา